สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูจะขออนุญาตเด็กๆนะคะ ทบทวนเรื่องการบวกบวกลบระคนนะคะ เรื่องนี้จริงๆแล้วนะคะมันไม่ยากเนาะแต่ว่ามันมีในข้อสอบด้วยครูก็เลยหยิบมาทบทวนหลายรอบเลยนะคะอ่ะมาดูค่ะ ดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ วงเล็บเปิดสี่บวกห้าวงเล็บปิดลบหนึ่งเท่ากับสี่เหลี่ยมคำว่าเลขระคนนะคะคำว่าเลขระคนก็คือการบวกลบเลขระคนก็คือในหนึ่งข้อเนี่ยมีทั้งการบวกแล้วก็การลบนั่นเอง เราเรียกแบบนี้ว่าเป็นการบวกลบระคนนะคะอ่ะดูโจทย์ข้อนี้แล้วนะคะอ่ะมาดูทีละทีละตัวแล้วกันนะคะอ่ะเริ่มจากสี่ สี่ตรงนี้นะคะเราครูเอามาเขียนตรงนี้นะสี่ตัวนี้คือเราเรียกว่าตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งนะคะ ต่อไปนี่คือเครื่องหมายบวกห้าเห็นไหมคะห้าตัวนี้คือตัวบวกนะคะ นี่เป็นการบวกแนวตั้งนะคะสี่ข้างบนเราเรียกตัวตั้ง นี่คือเครื่องหมายบวกนะคะ นี่คือตัวบวกก็คือเลขห้านั่นเอง สังเกตว่าที่ตัวบวกเนี่ยครูขีดเส้นใต้ไว้หนึ่งเส้นนะคะอ่ะต่อไป ต่อไปคำตอบก็คือเก้าค่ะคำตอบคือเก้านะคะ เราเรียกว่าผลบวกหรือตัวผลบวกก็คือตัวตั้งนั่นแหละทำทำไมครูถึงบอกว่าผลบวกเท่ากับตัวตั้ง เพราะเลขข้อนี้มันยังไม่เสร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเลขข้อนี้เป็นแค่สี่บวกห้าเลขเก้าก็คือผลบวกคือคำตอบคำตอบที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มีแค่นี้ครูจะขีดเส้นใต้ตรงเลขเก้าสองเส้น แต่เนื่องจากว่ามันยังมีต่อนะคะ ดังนั้นเลขเก้าตรงนี้มันเป็นผลบวกก็จริง แต่มันจะต้องทำต่อ เพราะฉะนั้นครูเลยไม่ขีดเส้นใต้ตรงนี้เก้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งต่อนะคะ แล้วลบด้วย ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วยหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวลบค่ะ เห็นไหมคะหนึ่งตัวนี้คือตัวลบนะคะเก้าลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่ลูกเก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะคะแปด แปดนี้เป็นผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ หรือคำตอบสุดท้ายแล้ว ดังนั้นครูเลยขีดเส้นใต้ตรงนี้สองเส้นนะคะ นี่เป็นการบวกลบระคนนะ เป็นการบวกลบระคนในแนวตั้งนะคะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นแนวนอน ข้อนี้เป็นแนวนอน ถ้าเราจะทำเป็นแนวนอน ให้เราทำในวงเล็บให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เห็นวงเล็บไหมคะ เราต้องเอาสี่บวกห้าแล้วให้ได้ผลลัพธ์ให้ได้ก่อนนะ แล้วถึงจะเอาไปลบกับหนึ่ง มันถึงจะทำให้เราเนี่ย หาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราเอาห้ามาลบหนึ่งก่อนได้ไหม แล้วไปบวกสี่อ่ะถ้าลองทำแบบนั้นได้ไหมลูก อ่ะไม่รู้อ่ะลองมาพิสูจน์กันนะคะถ้าเราเอาสี่บวกห้าได้เก้า ลบหนึ่ง เก้าลบหนึ่งเหลือแปดถูกไหมลูกอ่ะถูกนะคะนี่คือเราทำในวงเล็บก่อนแต่ถ้าเกิดลูกเอาห้าลบหนึ่งก่อน ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปดเหมือนกันแต่ แต่มันมั่ว ใช่ไหม มันมั่วลูกถ้าเกิดว่าทำไปทำไปเนี่ยมันจะสับสนเองเพราะฉะนั้นให้ลูกทำในวงเล็บก่อนนะคะ อ่ะมาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดในข้อที่หนึ่งนะคะ แปดสิบลบหกสิบ แปดสิบเป็นตัวตั้งลบ ลบด้วยหกสิบ หกสิบเป็นตัวลบนะคะอ่ะทำไปทีละตัวนะลูกศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ แปดลบหกเหลือสองคำตอบคือยี่สิบ ยี่สิบตัวนี้เป็นผลลบนะคะแล้วก็เป็นตัวตั้งด้วย นะ จะได้เท่าไหร่คะยี่สิบบวก สามสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกสามได้ห้าคำตอบสุดท้ายก็คือห้าสิบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สอง สามสิบหกบวกยี่สิบ หกบวกศูนย์ได้หก สามบวกสองได้ห้าคำตอบคือห้าสิบหก ห้าสิบหกเป็นผลบวกนะคะ ผลบวกของสามสิบหกบวกยี่สิบแต่เป็นตัวตั้งนะคะตัวตั้งของอะไรตัวตั้งก็คือ อ่ะห้าสิบหกลบด้วยสิบสี่ หกลบสี่เหลือสอง ห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ตรงนี้คำตอบสุดท้ายคือสี่สิบสองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะเก้าสิบแปดลบเจ็ดเหลือ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหมเพราะแปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง เก้าไม่มีตัวลบดึงลงมาบวกด้วยแปดค่ะ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะคำตอบสุดท้ายคือเก้าสิบเก้านั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นข้อที่สี่ค่ะสี่สิบบวกสามสิบเจ็ดนะคะข้อนี้สี่สิบบวกสามสิบเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด สี่บวกสามได้เจ็ดคำตอบคือ สี่สิบเจ็ดเอ้ยโทษค่ะเจ็ดสิบเจ็ดนะคะเจ็ดสิบเจ็ดต่อไปเจ็ดสิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบห้าค่ะเจ็ดลบห้าเหลือสอง นะคะ เจ็ดลบสองเหลือห้าคำตอบสุดท้ายของมันคือห้าสิบสองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้าข้อห้านะคะเจ็ดสิบสี่ลบยี่สิบค่ะสี่ลบศูนย์เหลือสี่ เจ็ดลบสองเหลือห้า คำตอบคือห้าสิบสี่นะคะต่อไปเอามาบวก บวกกับสามสิบสอง สี่บวกสองได้หก ห้าบวกสามได้แปดนะคะ ตรงนี้นะคะคำตอบสุดท้ายคือแป ดสิบหก ต่อไปข้อหกค่ะ ห้าสิบเก้าลบสี่สิบแปดนะคะ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่ง ต่อไปคำตอบก็คือสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดเอามาบวกกับหกสิบสี่ค่ะ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า หนึ่งบวกหกได้เจ็ด คำตอบสุดท้ายคือเจ็ดสิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด หกสิบเอ็ดบวกยี่สิบหกค่ะ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด หกบวกสองได้แปดนะคะ ได้แปดสิบเจ็ด ต่อไป แปดสิบเจ็ด เอามาลบกับห้าสิบสาม เจ็ดลบสามเหลือสี่ แปดลบห้าเหลือสาม คำตอบคือสามสิบสี่นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆข้อต่อไปค่ะ ข้อที่แปดนะคะ เจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบสาม ห้าบวกสามได้แปด เจ็ดบวกสองได้เก้านะคะ ตรงนี้ได้เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดลบด้วยหกสิบหกค่ะ แปดลบหกเหลือสอง เก้าลบหกเหลือสาม คำตอบคือสามสิบสองนะคะ ต่อไป สี่สิบสามลบยี่สิบสอง เหลือเท่าไหร่ลูก สามลบสองเหลือหนึ่ง สี่ลบสองเหลือสอง เอามาบวกกับสี่สิบหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด สองบวกสี่ได้หก คำตอบคือหกสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่สิบ แปดสิบบวกสิบเก้า ศูนย์บวกเก้าเหลือ อ่า ศูนย์บวกบวกเก้าได้เก้า แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ คำตอบคือเก้าสิบเก้า นี่คือผลบวกของแปดสิบบวกสิบเก้านะคะ ต่อไปเอามาลบกับเก้าสิบเจ็ดค่ะ เก้าลบสองเหลือ เอ้ย โทษค่ะ เก้าลบเจ็ดเหลือสอง เก้าลบเก้าเหลือศูนย์นะคะ แต่เราไม่นิยมเขียนเลขศูนย์ข้างหน้าเนาะ เราก็เขียนเลขสองตัวเดียวนะคะ คำตอบสุดท้ายของมันก็คือสองนั่นเองนะคะ นี่เป็นการบวกลบระคน คำว่าระคนก็คือมีทั้งบวกและก็ลบในข้อเดียวกันนะคะ เด็กๆฝึกคิดเยอะๆนะคะ คิดบ่อยๆ จะได้คิดเลขเร็วนะคะ เอาละค่ะ แบบฝึกหัดของครูก็มีแค่นี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำให้เสร็จนะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ